Enemy contact.
Stealth chopper on standby.
Target down.
กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ในช่อง แน็ก สำเพ็งนะครับ อยู่กับเกม Call of Duty นะครับ แล้ววันนี้เราจะมายิงให้เกิน 50 คิวขึ้นไปนะครับ เล่นยังไงครับ ไปดูผมมีสเต็ปการเล่นให้ดูนะ นี่ครับ ของที่ผมใช้นะครับ ปืน ถ้าแบบว่าเล่น PB ใครที่เคยเล่น PB เขาจะเรียกว่าปืนจิ๋วและอูซี่ครับ หรือว่าคิดจิ๋วนะครับ ลั่นแตกนะครับ พวกนี้ก็เป็นพวกของที่ผมใช้นะครับ นำเอาไปใช้ได้นะครับ อันนี้ปืนนี้ผมสุ่มมาได้นะครับเนี่ย ของก็จะประมาณนี้นะครับ ดูได้ แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นสเต็ปการเล่นดูให้ดีนะครับ เราไปเริ่มกันเลยครับ เดี๋ยวเราตัดภาพไปตอนเล่นเลยก็ได้นะครับ ครับ ตอนนี้เรายิงให้ครบ100คิวนะครับ ด้านนี้ เริ่มแล้วทำไง หาคนก่อนนะครับ จังหวะนี้ก็ ถ้าจะคิวจริงๆ เฮ้ย ได้ยินเสียงใครวะ นี่ไง อยู่นี่ แตกหนึ่ง แตกสอง โอ้โหหนีไปได้ครับ อะไรวะ โอ้โห แตกสาม ยิวทำอะไรอะ แตกสี่ไปดิ เอาหายไปไหนแล้วนั่นเข้าไปในบ้านแล้ว แตกห้า ระยะไกลนะต้องเข้าใจด้วยนะครับ นี่ครับนอน มาดิ หาไม่เจอผมก็ตายแล้วสิ
Target's in sight.
ไปเรื่อยเอ้ยโอ้โห ครึ่งหลอดเลยเราเกือบไปแล้ว เฮ้ยเพื่อนยิงใครอยู่อะเอาสิเอาสิ เปลี่ยนสุดก่อนนะ ปึ๊บ หายไปไหนวะเอ้ยนี่ไงโอ้โหเกือบไปแล้ว เปลี่ยนสุดก่อน เฮ้ยเห็นแบบเอาระเบิดไฟไปกินโอ้ย เอาตัวข้างหลังก่อนนะครับ กันหลังเราหักนะ เล่นทางที่ดียิงตัวข้างหลังก่อนนะครับ อุ้ยนี่สเต็ปผมนี่แตกดีหัวแตกคู่ครับ ถ้าเขายืนอยู่เราเล็งประมาณกลางๆนะ แล้วก็งัดขึ้น กดแมปกดนั่งแล้วกดอีกทีให้ลุกอ่ะมันจะลากขึ้นเอ้าโอ้โห มันจะโม้ ตัวนี้มีใครยืนกันบ้างนี่แหละจิ้มไป เรียกขึ้นบินออกมาเฮ้ยหมานี่นะหลุดมา เอาสิครับมาสิครับ สุดยอด แตกไปเลยครับ นอนเปลี่ยนศูนย์แน่คิดว่าเราตายนะครับคิดว่าเราจะตาย เลยวิ่งหนีไปแล้วเพราะว่าเพื่อนเรายิงเขานะเราจะตามล่าเขา อันแน่อยู่นี่ โอ้โห3 คิวแล้ว3 คิวติดต่อครับต่อเนื่องโอ้โหปืน4 คิวด้วย เอาดิ5 6 คิวเลยเอาดิ เฮ้ยโอ้โหเหลือ7-8 คิวแล้วโอ้โห พลาดรัวๆครับ อาร์มขึ้นข้างบนรัวๆไม่หยุดเลยนะ นี่ยิงเข้าไปยิงโปรยๆไปนะครับเพื่อใครมาเยี่ยมเรานะเราเลี้ยง คาถาต่ออาคมนะครับ ตอนนี้อยู่ที่60 คิวนะเฮ้ยนี่แน่นอนยิงกระตุ่มหน่อยขอกระตุ่มหน่อยนะ เดี๋ยวจะขอกระตุ่มอีกทีหนึ่งแล้วไงวิ่งมา โอ้ย ไม่ทันหลังเราเข้าแล้วเนี่ย หาที่หลบก่อนปุ๊บแน่ๆเห็นไหมเขาคิดว่าเราไอ้นี่ตายปะ เขายิงเราแป๊บเดียวแล้วเขาก็หันไปยิงเพื่อนเรา เขาไม่ยิงเราให้ตายไง เนี่ยคือข้อดีของการนอนครับ นี่ขอยิงกระตุ่มหน่อยเถอะนั่นๆเห็นไหมไม่เจอไม่เจอ นี่ไง มันเข้าไปนู้นแล้ว เพื่อนเราฆ่าแล้วนะ นี่ซุ่มยิงคนข้างบนแล้ว ระยะไกลระยะไกล ถ้าจะโอ้ติดเหล็ก <laughs> โอ้ยครับนี่ ลัดช็อตไปทีนึงนะครับ โอ้โหระยะไกลดีดมากเลยนะปืนนะ ยังไงนะผมครับ เอาสิครับ3 คิวครับระยะไกล โอ้โดนยิงโดนยิงแอบ ไปโผล่ไปใหม่มาแล้วจ้า เนี่ยโดดมายิง ทำเลย ยิงทิ้งไว้ยิงทิ้งไว้ยิงต่อทิ้งเอาไว้ คาถาต่ออาคม พี่จุ๊บ ตรงนี้เลยนะเครื่องบินลงตรงนี้เรียบร้อยลงปุ๊บแตกปั๊บเลยนะ น่าจะโดนต่อเราต่อยตายนะครับเมื่อกี้ นี่เปิดนิวเคลียร์เฮ้ยจุ๊บ อ้าวเวรกรรมจบเกมทั้งนั้นยังไม่ทันได้กดเลยกดที่หลังก็ได้ โอ้โหไม่ทันได้กดนิวเคลียร์เลยนะครับ โอ้โห scope นี้ดีมากนะ นี่โปรหรือเปล่าเนี่ย เล็งรอเลย ยิงไม่ทันโดนสะโพกตายได้ไงวะเนี่ย เอาละครับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับโหแต้ม 4,000 กว่านะครับ เอาครับเราจะมาดูสกอร์เราฆ่าครับ55 ตัวโอมพระเจ้าจอร์จโอ้โหแบตผมจะหมดครับ ดูตายกี่ตัวเราตายไปตัวเดียวเองนะครับ ไม่น่าเชื่อดูดิ สายแบก โอ้โห แบกจังเลย
และทีนี้
ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกด ติดตามกดไลค์กดแชร์